สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนสร้างแบบ ชุดแสกตัวหลวมก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยขยับขึ้นไปเป็นแบบมีเกล็ดเนาะวันนี้เอาแสกตัวหลวมแบบแขนในตัวก่อนนะคะ แบบง่ายๆก่อนเราเริ่มต้นนะคะ ก็เราจะสร้างแบบไซส์มาตรฐานไซส์ L ก่อนนะคะ เอ่อ อันดับแรก นะคะเราจะเริ่มจาก ข้างบนมุมนี้ก่อนนะคะ เราจะวัดจากคอ ลึก จากริมกระดาษเลยนะคะ ลงมาเท่ากับเจ็ดเซน นะคะคอกว้าง หกจุดห้า นะคะคอกว้าง หกจุดห้า อ่ะนะคะ อ่าตรงนี้คุณครูจะเอาริมกระดาษเลยเพราะว่าส่วนใหญ่ชุดแสกเราจะเป็นสันทบหน้านะคะเราจะไม่ผ่าหน้าถ้าผ่าหน้าเราจะเผื่อไปสองเซนเดี๋ยวคราวหน้าครูจะบอกให้นะคะว่าเราจะเริ่มต้นยังไงอ่ะอันนี้คอลึกลงมาก่อนเจ็ดเซนนะคะกว้าง หกจุดห้า แล้วก็วัดยาวหน้าไซส์ L จะยาวหน้าอยู่ที่ สามสิบสี่เซน วัดลงไปเลยค่ะสามสิบสี่เซน แบ่งครึ่งเท่ากับ สิบเจ็ด นะคะ สิบเจ็ดนี่เราใช้วิธีแบ่งครึ่งนะคะ อ่ะเราจะสร้างเส้นพื้นฐานก่อนนะคะเมื่อกี้ยาวหน้าเราวัดมา สามสิบสี่เซนแบ่งครึ่งเป็นเส้นอกได้ สิบเจ็ดจุดห้า อ่าสิบเจ็ดเซนนะคะแล้วก็แบ่งครึ่งสิบเจ็ด จะได้ แปดจุดห้า นะคะเราทำการแบ่งครึ่งก่อนวัดจาก เอวลงไปสิบเซน เป็นสะโพกบน แล้วก็วัด ลงไปอีกสิบเซน เป็นสะโพกล่างนะคะทีนี้เราก็จะทำการวัด เส้นพื้นฐานทั้งหมดก่อนที่เราต้องใช้มีอีกเส้นหนึ่งที่เราต้องทำนะคะก็คือ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งคอลึกจะได้เส้นบ่านะคะทีนี้เราก็ทำการเช็คเลยค่ะ เช็คทุกเส้นก่อนนะคะ อ่ะนะคะเรามาดูต่อ อ่าหลังจากที่เรา วัด ด้านนอกตรงนี้เสร็จแล้วนะคะทีนี้เราทำการเช็คเวลาเราวัดเราควรจะวัดสองจุดนะคะอย่าลากเส้นตั้งฉากไปบางทีเราสายตาเราไม่เที่ยงตรง เราก็วัดค่ะวัดจากตรงนี้ นะคะอ่าคุณได้สี่สิบเอ็ด เราก็วัด สองครั้งค่ะให้ได้สี่สิบเอ็ด เสร็จแล้วครึ่งหนึ่งเมื่อกี้เราวัดได้สิบเจ็ดใช่ไหมคะวัดมาอีก แปดจุดห้า เป็นครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะคะเป็นครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วก็ลากเส้น นะลากเส้นตรงนี้คือเส้นเอว เส้น อก เส้นบ่า แล้วก็ไหล่นะคะไหล่ที่เราวัดไว้ สามจุดห้า นะคะลากเส้นพื้นฐานออกไปให้หมดก่อนนะคะ แล้วเสร็จแล้วทีนี้ เราก็มา วัดต่ออีก สิบเซน นะสิบเซนเป็นสะโพกบนและสะโพกล่าง วัดจากเอวลงไปเท่ากับความยาวของกระโปรงที่เรากำหนดไว้ นะคะเมื่อกี้ครูกำหนดไว้ที่ ห้าสิบห้า แล้วก็ลากเส้น ทุกเส้น นะคะ ลากเส้นทุกเส้น ออกไปรับรองว่าตรงแน่นอนนะคะ อ่ะทีนี้เราจะเริ่มมาคำนวณ หารอบสะโพกก่อนนะคะ สะโพก เอ่อไซส์ L ของเราจะอยู่ที่สะโพกล่างนะคะหรือสะโพกที่ใหญ่ที่สุดใครสะโพกบนใหญ่แล้วก็เอาสะโพกบนใครสะโพกล่างใหญ่แล้วก็เอาสะโพกล่างตัวนี้ของครูไซส์ L อยู่ที่ เก้าสิบหกนะคะเราจะเอาเก้าสิบหกบวกหลวม หลวมในที่นี้ครูจะ อ่าบวกด้วยสิบนะคะได้เท่าไหร่หารด้วยสี่ อ่ะจะได้อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้า เราก็วัดออกไปเลยค่ะ ยี่สิบหกจุดห้า นะคะแล้วก็วัดด้านล่าง ยี่สิบหกจุดห้า แล้วลากเส้นอ่ะก่อน อกเหมือนกันนะคะอกเหมือนกัน เราวัดได้ แปดสิบแปด นะคะ เราก็เอาอกรอบอกแปดสิบแปดบวกด้วยสิบหารด้วยสี่จะเท่ากับ ยี่สิบสี่จุดห้าแล้วก็วัดตรงเส้นอกเท่ากับ ยี่สิบสี่จุดห้า นะคะได้แล้วเราลากเข้าหาเส้นสะโพก ล่าง นะคะ เสร็จแล้วทีนี้เรามาหาไหล่ ไหล่เราจะเอาไหล่กว้างหารสองนะคะไหล่กว้างในที่นี้ของครูสามสิบแปดหารด้วยสองจะเท่ากับสิบเก้า เราก็วัดค่ะ ไหล่เราวัดตรงนี้ จากกลางหน้าเลยนะคะจากกลางหน้าวัดจากกลางหน้ามาเท่ากับสิบเก้าเนี่ยดูครูให้ดู อ่ะทีนี้เราก็ถึงจะทำการลากเส้น ไหล่ นะคะ บ่าเราเช็คไว้นิดนึงก็แล้วกันบ่าหน้าหารสองบ่าหน้าอยู่ที่สามสิบสาม สามสิบสามหารสองอ่ะเราวัดไปเลยใครไม่ถนัดใช้เครื่องคิดเลข เท่ากับ สิบหกจุดห้า เราติ๊กไว้นิดนึงเพื่อให้รู้ว่าบ่าเราอยู่ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเป็นเสื้อแขนในตัวปกติครูจะไม่ค่อยใช้นะคะเราลากเส้นพื้นฐานไว้นิดนึงให้รู้ว่ามันอยู่ ในลักษณะนี้ อ่ะนะคะแล้วก็ทีนี้เราได้ละเสื้อทีนี้เราจะต่อแขนนะคะอันนี้เป็นเสื้อแขนในตัวเราได้ต่อแขนเข้าไปตัวนี้ครูกำหนดความยาวแขนอยู่ที่ อ่ะสิบห้า ครูวัดตรงนี้ออกไปเท่ากับสิบห้าลากเส้นตรงเลยนะคะไม่ต้องไปลดไหล่อะไรถ้าเกิดใครต้องการใครที่เป็นคนที่ค่อนข้างไหล่ตกมากอาจจะลดไหล่ลงมาประมาณครึ่งไอหนึ่งเซนก็ได้ตรงนี้พี่ถือว่าผิดนะคะแต่ถ้าเกิดเราต้องการตัวหลวมใส่สบายไม่ต้องลดก็ได้นะคะ แล้วทีนี้เราก็ลากเส้นมุมฉาก อ่ะมุมฉาก นะคะมุมฉากมาหาเส้นอกเลยก็ได้ค่ะมุมฉากมาหาเส้นอกตรงนี้ต้องเป็นมุมฉากนะคะ เสร็จแล้วครูจะวัด จากเส้นอกลงไปห้าเซน โค้ง นะคะมาหา มาหาตรงตัวเสื้อ นะคะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้หลวมสบายกว่านี้ โค้งมาอย่างนี้ก็ได้ค่ะมาหาเอวนี่ก็ได้ไม่ผิดนะคะไม่ผิดเราก็จะใส่เสื้อที่หลวมสบายได้ไม่มีปัญหาอะไรอันนี้เป็นเสื้อตัวหลวมนะคะเราก็เอาที่ชอบว่าเราจะเอาหลวมขนาดไหนนะคะอ่ะทีนี้ พอเสร็จแล้วทีนี้เรามาสร้างคอ ตัวหลวมเราต้องการคอกว้างนิดนึงนะคะใครจะกำหนดคอกว้างเท่าไหร่ก็ได้ออกมาจากข้างคอห้าเซนก็ได้นะคะหกเซนก็ได้แต่ของครูครูจะใช้วิธีแบ่งครึ่งได้ใส่สบาย วัดมาแบ่งครึ่งตรงนี้สิบสามแบ่งครึ่งก็คือ หกจุดห้า อ่ะลงมาตรงนี้ครูเอาลงมาอีกห้าเซน นะคะใส่สบายสวมหัวได้สบาย ค่ะโค้งตรงนี้ลากเส้นตั้งฉากออกมานิดนึงนะคะแล้วค่อยๆโค้งมาค่ะ เนี่ยโค้งมานะคะตรงนี้ให้เป็นตั้งฉาก นะพอหลังนะคะจากคอหลังครูต้องการให้มันลึกเราจะสามารถลึกลงมาถึงตรงนี้ก็ได้หรือใครตรงคอหลังไม่ต้องการลึกมากนะคะแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งตรงนี้อีกทีก็ได้หลักง่ายๆเลยนะคะแบ่งครึ่งแล้วก็วาด แบ่งครึ่งตรงไหนแบ่งครึ่งระหว่างคอลึกกับเส้นไหล่ นะคะแบ่งครึ่ง เสร็จแล้วทีนี้เราก็ทำการเช็ครอบคอซิว่าเราใส่ได้ไหมวิธีการเช็คนะคะวางทาบ แล้วเราก็ค่อยๆโค้งไป อ่ะสิบแปดครูได้สิบแปดยกสิบแปดมาต่อคอหลังค่ะ pattern ตัวนี้เราจะสร้างอยู่บน pattern เดียวกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปก๊อปออกนะคะจะไม่เสียเวลาในการสร้างอยู่ที่สามสิบสองทบครึ่ง อ่ะได้หกสิบสี่แล้วเราวงให้เป็นวงอย่างเงี้ยค่ะแล้วลองไปสวมหัวดูซิได้ไหมแต่อันนี้ครูว่าได้แน่นอน นะคะ อ่ะทีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการ สร้างกระเป๋า นะคะกระเป๋าเราอยากมีกระเป๋าล้วง นะคะก็วัดจาก เอวลงมาสองเซน นะคะจากเอวลงมาสองเซนปากกระเป๋าครูกำหนดกว้างอยู่ที่สิบหกเซน นะคะ อ่ะ แล้วก็วัดลงมาอีกสองเซนสำหรับเป็นแนวอ่า ทำตัวกระเป๋านะคะเดี๋ยวครูจะใช้ปากกาสีหนึ่ง ให้เห็นชัดๆ อ่ะสีแดงก็ได้นะคะอันนี้กำหนดปากกระเป๋า นะคะ ทีนี้เราก็วาดโค้งเราอยากจะเอาลึกขนาดไหน นะคะจะลึกมากลึกน้อยนะคะ ก็ดูสมมุติครูกำหนดความลึกจากเส้นสะโพก มาอยู่ที่เจ็ดเซน อันนี้แล้วแต่เรานะคะแล้วก็โค้งค่ะค่อยๆโค้งจากสองเซนที่เรา เว้นไว้ นะวาดมาเลยค่ะ ส่วนตัวนี้เราก็โค้งมา เป็นหูช้างนะคะกระเป๋าหูช้าง อยากได้กว้างมาขนาดไหนโค้งมาให้มารับกับตรงนี้ อ่ะได้แล้วทีนี้เราก็ค่อยไปก๊อป ส่วนตรงเนี้ยลงกระดาษอีกแผ่นหนึ่งแล้วก็ตัดสองชิ้นนะคะข้างละสองชิ้นสองข้างก็เป็นสี่ชิ้นกดรอยให้เรียบร้อยนะคะเราก็ได้แพทเทิร์นมาแล้วตัวหลวมง่ายๆอย่าลืมทำเครื่องหมายข้างหน้าตรงนี้นะคะเป็นเครื่องหมายสันทบนะคะก๊อปแผ่นหลังลงให้เรียบร้อยก็ขอให้นักเรียนลองไปลองทำกันดูมีปัญหาติดขัดอะไรสอบถามครูได้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ